เกะกะจริงๆเลยไอ้เดดพูลผู้นี้ เฮ้ยคุณตำรวจคุยกับผมก่อนเฮ้ยเกะกะจริงๆเลยเหม็นกับเหม็นขี้ฟันแถมแต่งตัวเป็นเดดพูลมันยาอ่อนอีกเฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจครับผมไม่ไปกับคุณแล้วนะ คุณมาด่าชุดของผมหรอครับชุดนี้ผมสั่งมาจากอเมซอนราคาสองร้อยบาทเลยนะ มาพูดอย่างนี้ได้ไงให้ตำรวจ เฮ้ยเสียงอะไรเหรอเสียงเหมือนหมาเห่าไงก็ไม่รู้เนี่ย เดินหนีดีกว่าเดี๋ยวโดนหมากัด โอ้ยเฮ้ยคุณคุณทำอย่างนี้ยังไงฮะไอ้เดดพูลโอ้ยว้ายโจรบุกโจรบุกว้ายโจรบุก โอ้ยโอ้ยโจรบุก ว้าย ว้ายเฮ้ยโจรบุกแล้วครับคุณหญิงเดี๋ยวผมช่วยอีกแล้วนะครับนี่อ้าอ้าอ้า โจรบุกแล้วครับคุณหญิงเดี๋ยวผมช่วยยิงครับ จัดการมาเลยค่ะ ว้ายเฮ้ยเก่งก็นั่นเหรอเฮ้ยยิงเลย เอ๊ะเก่งกันนะคะจะมาปล้นลวนลามหนูเหรอคะเอ๊ะ อ้ายอ้าย อ้ายอ้ายเฮ้ยมาขึ้นราคาแล้วค่ะยิงมาเลยค่ะแบล็คแพนเตอร์ไอ้ยิงไม่ดีต่อยเลยไอ้ไอ้ อ้าวโอ้โอ้คุณผู้หญิงครับใจเย็นครับโอ้โอ้โอ้ โอ้คุณหญิงอ้า เฮ้ยยิงไม่รู้เรื่องไอ้แบล็คแพนเตอร์คนนี้ยิงเองก็ได้ค่ะ ใช่ใช่เฮ้ยพวกคุณอ่ะคุณไม่รู้ซะแล้วว่าไฟโพอย่างผมเนี่ย เก่งและน่าเกรงขามขนาดไหนไม่เชื่อก็ลองนี่เอาไปกิน โอ้ อ้าว เล่เป็นโกโก้ครันเลยค่ะ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้พบคน วอโอ้ย ลูกเอาเด้เรือระวังเดดพูมีระเบิด เจ้ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันจัดการให้เน่ยิงห่างไว้นะระวังมันโดนระเบิด คุณสารวัตรครับคุณอยากเห็นทางไม่ตายไหมครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ทางไม่ตายให้คุณสารวัตรทั้งสองคนดูนะครับว่าผมนั่นมันน่าเกรงขามขนาดไหนก็เชียว เฮ้ยพูดเพ้อเจ้ออะไรให้เขมร พูดมากว้า โอ้ยเพื่อนตายเฮ้ยไอ้เดดพูเฮ้ย คุณสารวัตรครับเดี๋ยวผมจะโชว์พลังให้คุณเห็นว่าผมนั้นน่ะน่าเกรงขามขนาดไหน เฮ้ยอ้า โอ้ยทุกคนห่างเร็วมันมีพลังเหนือมนุษย์เดดพูลพวกนี้มันไม่ปกติ ระวัง เฮ้ยเพ้อเจออะไรล่ะเพื่อนเดดพูลมันเหนือมนุษย์ตรงไหนฮะมันแค่คนติดยาคนหนึ่งใส่ชุดเดดพูลเท่านั้นแหละ นี่ไงเดดพูล อ่าฉันเชื่อแล้วว่ามันเหนือมนุษย์จริง โอ้ยช่วงนี้ทำงานสายเว้ย เอ้ยทำงานดีกว่าโอ้ยโอ้ยเกะกะจริงเลยเราสีแดงเว้ย วอหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้เดดพูลอยู่ตรงหน้าของฉันจัดการเองนะครับคุณสารวัตร ยิงมันสิ อ้อยอ้อยคุณสารวัตรครับผมช่วยไม่ได้นะครับนี่แกถูกจับเลยเดดพูลเน่เน่สั่งสอนทีหนึ่งเออคุณสารวัตรมาทำผมก่อนนะผมไม่ทำอะไรผิดเลย เฮ้ยไม่ต้องมาพูด เฮ้ยเฮ้ยมันใส่เปิดยิงเลยเฮ้ย ใจเย็นครับคุณสารวัตร ผมเนี่ยไม่อยากใช้พลังที่น่ากลัวของผมในการจัดการคุณนะครับคุณสารวัตร เฮ้ยหุบปากเฮ้ย เอ้ยอ้า เดี๋ยวจะก็ ไอ้สารวัตรสารวัตรกระจอกแน่ เฮ้อก้นฉันหักเลยอ้าวดีดีกว่าอ้าวโอ้โอ้ท่านโอ้เรียกก่อนเรียกก่อน อ้าเด็กผู้ลงเลยนะหนูค่ะ ไม่ไงอ้าว สารวัตรครับคือว่าผมเจอปัญหาใหญ่ครับผมติดก็คงได้เลยนะครับพวกคุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนอ้า